ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อยอดบุรีรัมย์หรืออาจารย์ยอดบุรีรัมย์นี่นะคะ จะมีแนวทางโค้งสุดท้ายของเด็กน้อยแฝด3คนนะคะ ว่าเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ตัวใดเน้นตัวใดนะคะสำหรับความฝันของพ่อยอดนะคะ ทางงวดนี้เขาจะเป็นซี่งวดซ้อนนะคะงวดนี้เพิ่นฝันโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่าเลขออกจำได้นะคะจำได้แต่3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะ ว่าเลขออกแล้วนะคะ3ตัวท้ายรางวัลที่1จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์นนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์หรือพ่อยอดบุรีรัมย์นะคะ ในงวดวันที่1 ธันวาคม 2566นะคะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อเป็นจังไดค่ะสำบายดีบ่
ครับสบายดีอยู่ครับ
FC ก็คอมเมนต์มาโทรมาอยากให้นนทิยาตามโค้งสุดท้ายความฝันของพ่อยอดกับแนวทางของเด็กน้อยแฝดสรุปว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นให้ตัวใดจับลอตเตอรี่ตัวใดหลายก็เก้าค่ะพ่อ
ก็จะไป89เลยมากกว่าแล้วก็88อีก
89
ครับแล้วก็88
89 89แล้วก็88
ครับแล้วก็ตามตัวก็ให้มา886 889ครับ
8 8 6
889
8 8 9
ครับแล้วก็เน้นสองตัวล่างหางเดียวเลยเม็ดเดียวคือ88ครับ
เพิ่นให้88ล่าง89บนบ่พ่อ
ครับแล้วก็ไอ้ ตองเก้าก็มี <laughs> เขาให้มา
อ๋อ มีตองเก่านำ
ครับสามคนให้คนละอย่างเลย
เด็กแฝดเด็กแฝด3คนให้คนละคนบ่ให้บ่คือกันบ่ค่ะ
ครับให้ไม่เหมือนกันครับให้คนละอย่างไปเลย
คนแสดงว่ามี8 8 9 8 9นี่เน้นบนแม่นบ่พ่อ
ครับทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้ครับแล้วก็88นี่เน้นล่างตัวเดียวเลยบอกงั้นแต่ว่าสามตัวก็ให้มาไอ้ตอนหลังนี่ก็ให้886แล้วก็889แล้วก็29
อ๋อตอง 9999
29สามตัว ครับ 29สามตัวเลย
สำห รับส่วนโตพ่อนี่พ่อฝันบ่ค่ะ
ครับฝันอยู่วันนั้นนะฝันว่าเขาบอกว่าเลขออก123ครับ
ความฝันของพ่อยอด
เต็ม
เลขออก
ครับ
123
ครับแล้วก็ฝันว่าเขาตบหัวทีหนึ่งผมก็ไล่เอา5665ถ้า FC ท่านใดจะพิจารณาเอาก็ให้เอาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
อ๋อตบหัวข้างนึงนี่พ่อตีเป็น6556มันบ่ค่ะ
ครับเพราะว่านิ้ว5 นิ้ว5 นิ้วแล้วก็ตีหัว
อ๋อ
หัวก็ว่า5หัวก็6นี่นะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็123ก็ซื้อ23ด้วยอย่างงี้ส่วนเลขคำนวณก็ เลข อาจารย์ดังๆมาก็ตามผมเยอะนะเลขที่ผมคำนวณได้นะ
ค่ะ เลขมันก็คล้ายๆกัน
แล้วก็ ครับใกล้ๆกันนะคนละสูตรแต่มาตามกันแล้วก็ไอ้เลขฟันไอ้ครั้งแรกไอ้38เนี่ยผมก็ยังมั่นใจอยู่
ค่ะ
ครับก็ลอง ให้ FC ท่านใดถ้าสนใจก็พิจารณาดู เลือกเอาทั้งบนทั้งล่างเลย กันพลาดแล้วก็ถ้า ฝันดียังไงคืนนี้ก็จะส่งให้คุณนนทยาอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่ฝันก็ถือว่า ก็ไม่ได้ส่งไปอีก
สรุปว่าแนวทางของพ่อยอดนี่พ่อฝันว่าเลขออก123
ครับแล้วก็ฝันมาครับตบหัวทีหนึ่งก็เลยผมก็ ไล่เอา5665ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะหนูทวน แนวทางของเด็กน้อยแฝดก่อนเด็กน้อยแฝดนี่จับลอตเตอรี่นี่มี89กับ 88 88นี่เพิ่นบอกว่าเน้นล่างแต่ว่าเลข3ตัวเด็กน้อย3คนนี่จับคนละโตบ่คือกันเลย
ครับ
มี886 889แล้วก็93ตัว999แล้วก็เลข2ตัวมี89กับ88นนทิยาลงถือบ่ค่ะ
ครับถูกต้องครับ และล่างก็88หางเดียวครับ
ค่ะสำหรับแนวทางความฝันของพ่อยอดเนี่ยพ่อฝันว่าเลขออกแล้ว123จำได้แต่ข้างบนบ่พ่อ
ครับ
ข้างล่างบ่รู้มันบ่ค่ะ
ครับไม่รู้ครับ ได้ยินอย่างนั้นเองครับแล้วก็ฝันมาเขาตบหัวทีหนึ่งก็ผมก็เลย ไล่เอาเป็ด5665ครับ
อ๋อ5665แล้วก็เลขออก123แล้วพ่อเลขให้นนทิยาตัด23
ครับ
ความฝันพ่อนี่มี123กับ ตัดลงมาจะเป็น23กับเพิ่นมาตบหัวพ่อก็ตี5665พ่อมักตัวใดระหว่าง23กับ56
ก็มัก ชอบทั้งหมดเลยแหละครับ
อ๋อรักเท่ากัน
ครับครับเท่ากันครับ
สรุปว่ามีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะโค้งสุดท้าย
ครับ
ขอบคุณพ่อยอด
ถ้าฟันดียังไงเดี๋ยว
ค่ะขอบคุณพ่อยอดหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ
ครับ
FC โชคดีแนวทางของพ่อยอดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์หรือพ่อยอดบุรีรัมย์นะคะมันจะเป็นเลขโค้งสุดท้ายของเด็กน้อยแฝดนะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ เด็กน้อยแฝดนี่เพิ่นจับลอตเตอรี่มี89กับ88เพิ่นบอกว่า88นี่ย้ำเน้นล่างนะคะเลข3ตัวเด็กน้อย3คนเด็กน้อยแฝด3คนจับคนละอย่างนะคะมี889 886 999นะคะเลข2ตัว88กับ89นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับเด็กน้อยแฝดโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับความฝันของพ่อยอดถ้าเขางวดนี้จะเป็นซี่งวดซ้อนนะคะพอแล้วฝันว่าเลขออกแล้วนะคะ1 2 3นะคะเลข3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะ1 2 3แต่ว่า เพิ่นฝันอีกมือหนึ่งมีคนมาตบหัวเพิ่นตี5665นะคะพอแล้วก็ให้นนทิยาตัด2ตัวลงมาคือ23กับ5665นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมเขากับมาลุ้นนำกันนะคะถ้าพ่อยอดเขางวดนี้จะเป็นซี่งวดซ้อนนะคะแนวทางความฝันของเพิ่นนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพ่อยอดบุรีรัมย์นะคะโชคโชคหวานหวานค่ะ